สินทรัพย์ไหนน่าลงทุนในปี 2022 1. เงินฝากประจำไม่มีความเสี่ยงนะครับ เงินต้นเนี่ยอยู่ครบ แล้วก็ยังได้ดอกเบี้ยเป็นกำไรด้วย แต่ข้อเสียคือได้เงินดอกเบี้ยน้อยนะครับ แล้วก็ถ้าถอนก่อนกำหนดเนี่ยจะไม่ได้รับดอกเบี้ยนะครับ 2. กองทุนรวม ใช้เงินลงทุนน้อย มีผู้ดูแลการลงทุนให้นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องวิเคราะห์เอง แต่ข้อเสียก็คือมีค่าธรรมเนียมนะครับ แล้วก็ไม่รับประกันผลกำไรที่จะได้นั่นเองครับ ข้อ 3 คือทองครับ ราคาขึ้นเนี่ยต่อเนื่องเลยนะครับ แล้วก็ความเสี่ยงเนี่ยต่ำมาก เป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็จับต้องได้ครับ แต่ข้อเสียเนี่ยอาจจะเสียค่าธรรมเนียมเยอะหน่อยนะครับ ถ้าเกิดขายต่างร้านนั่นเองครับ ส่วนข้อ 4 ครับนั่นก็คือหุ้นครับ ได้ผลกำไรเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของบริษัทนั้นๆด้วย แต่ข้อเสียก็คือมีความเสี่ยงสูงครับ ส่วนเงินปันผลที่ได้เนี่ยขึ้นอยู่กับผลประกอบการของบริษัทนั้นๆนะครับ แล้วก็มีเวลาเปิดปิดในการซื้อขายหุ้นครับ แต่ข้อ 5 ครับนั่นก็คือคริปโตเคอเรนซีนะครับ ช่วงนี้กำลังเป็นขาขึ้นเลยนะครับ ได้ผลกำไรสูงซื้อขายได้ตลอดเวลาครับ แต่ข้อเสียนะครับก็คือมันผันผวนสูงมาก แล้วก็ไม่สามารถจับต้องได้ครับ โดยบางประเภทนะครับยังไม่มีกฎหมายรองรับในจุดๆนี้นั่นเองครับ Drunk Story เรื่องดีๆที่มีมาให้เรื่อยๆครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ มีช่อง YouTube กับ TikTok ครับผม